คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก เรื่องจากเมลซิขุนขิน
ครับผมก่อนอื่นเลยก็ขอสวัสดีครับ
ครับ
ครับเรื่องจากเมลวันนี้ครับผมชื่อเรื่องว่านับวิญญาณ
นับวิญญาณ
ครับผม
เชิญ
จากคุณพล ครับก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าคุณพลเนี่ย
ครับ
ไม่ได้ประสบพบเจอกับตัวเองหรอกครับแต่ว่าเขาเอาตัวเองว่า
เหมือนเดิม <laughs> เฮ้ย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 เหมือนกลับมา เฮ้ยกลับมาแล้ว แต่นั้นเฮ้ยกลับมาแล้วโอเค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 
กลับมาครับ Welcome back
ก็ยังดีก็ยังดีอ่ะใครที่หมุนออกแล้วเข้าใหม่
bro ครับ
เริ่มใหม่
เริ่มใหม่
นับวิญญาณคุณพล
ครับผมเรื่องนับวิญญาณของคุณพลครับคุณพลเนี่ยได้รับมอบหมายงาน งานหนึ่งแล้วกันครับผมเป็นงานที่มีลักษณะเกี่ยวกับการนับคน
อืม
เคยเห็นที่เครื่องนับใช่ไหมเวลามีคนเดินเข้าแล้วก็จะนับแต๊ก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 อย่างเงี้ยแล้วก็จำนวนกี่คนกี่คนอ่ะก็จะมีคนอย่างเงี้ยนั่งนับอยู่
อ่า
คือผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขานับไปเพื่ออะไรครับผมแต่มันเป็นข้อมูลที่จำเป็นสำหรับบริษัทของเขา
ครับ อืม
ครับเขาก็เลยบอกว่าอ่ะ เดี๋ยวคุณพลเนี่ยจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดนะ
อืม
ไปทำงานตัวเนี้ยให้หน่อยทีนี้นะคุณพลก็เลยคิดเลยครับอันดับแรกเลยเพราะมันไปตั้ง7วันครับ
ครับ
คิดอันดับแรกที่ในหัวเขาเลยคืออ่ะเดี๋ยวไปแล้วก็จะมีการแบบแอบไปพักผ่อนบ้าง
อืม
ไปหนีเที่ยวบ้างอะไรแบบเนี้ยครับ คิดยังไม่ทัน ไม่เท่าไหร่อะครับ
อืม
หัวหน้า ก็โทรมาบอกเลยครับว่าเฮ้ยพล เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่า ทางบริษัทเราตอนนี้มันไม่มีคนช่วยถ้าพลไปอ่ะมันจะขาดคน
อืม ครับ
พลก็หาคนมาทำแล้วกันหานักศึกษาพาร์ทไทม์อะไรอย่างนี้ก็ได้
อืม
คุณพลเขาก็โอ้โหเซ็งเลยครับเหมือนแบบโดนดัก อ่ะไม่เป็นไรทีนี้เนี่ยเขาก็เลยพยายามหาครับหาหาโพสต์หาตามเพจต่างๆว่าลักษณะงานเนี่ยเป็นแบบนี้นะ
อืม
ก็เงียบครับผมไม่มีใครสนใจเลย
อืม
จนเวลามันผ่านไปสักพักหนึ่งครับ คุณพลเหมือนกับว่าได้คุยกับรุ่นพี่คนหนึ่งรุ่นพี่ที่ชื่อว่าพี่ต้น
ครับ
ตอนนั้นก็คุยสัพเพเหระกันไปเรื่อยเปื่อยครับ
อ่า
จนกระทั่งถามว่าพี่ต้นตอนนี้เดี๋ยวนี้ทำงานอยู่แถวไหนเป็นยังไงบ้างอะไรแบบเนี้ยพี่ต้นเขาก็บอกว่าอ๋ออยู่จังหวัดนี้จังหวัดนี้ คุณพลก็เลยมองเห็นว่าเฮ้ย
อ่า
นี่มันเรื่องบังเอิญหรือเปล่า
ครับ
คือพี่ต้น ทำงานอยู่ในบริษัททำงานอยู่ในจังหวัดที่บริษัทเขาต้องการให้ไปทำงานพอดี
อืม
แต่ว่าตัวพี่ต้นเองเนี่ยเขามีหน้าที่รับผิดชอบของเขาอยู่แล้ว
ครับ
ก็เป็นโชคดีอันดับสองเองครับเพราะว่าพี่ต้นบอกว่าเอางี้ดิเดี๋ยวเอาน้องเมียพี่ไปทำงานสิ
อืม
ชื่อเป้ มันตอนนี้มันไม่มีงานทำ
ครับ
ลองคุยกันดูไหมก็ให้คอนแทคอะไรกันมา หลังจากนั้นผ่านไปแค่ไม่กี่ชั่วโมงครับเป้ก็โทรมา
อืม
พอเป้โทรมา ก็คุยกันว่าลักษณะงานเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะ
ครับ
เป้ก็โอเคเลยครับเพราะว่าว่างงานอยู่
ครับ
ก็ตกลงปลงใจกันเสร็จคุณพลก็จ้างคุณเป้ ให้ไปทำงานเนี่ยในวันที่21คือทำงานทั้งหมดเนี่ย7วันก็ 21ถึงวันที่27ครับ
อืม ครับ
ก็ทำงานไป เป้เนี่ยก็จะส่งข้อมูลมาตลอดครับว่าถ่ายรูปมาให้ดู
อืม
ทุกๆ10ทุกๆ1ชั่วโมงก็จะถ่ายรูปมาให้ดูว่าเนี่ยตอนเนี้ยจำนวนคนมันประมาณนี้ประมาณนี้ จนกระทั่งคุณพลก็เริ่มที่จะคิดว่าน้องมันทำได้แหละมันก็เลยไม่ได้ดูครับก็เลยปล่อยไปจนมาถึงวันที่24พอวันที่24มาเนี่ย
อืม
คุณพลเอาเอกสารเอาข้อมูลมาดูครับ
ครับ
ก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยทำไมช่วงเวลาเนี้ย มันเป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกว่ามันไม่ใช่ peak time อะครับมันไม่ใช่คนจะมาพลุกพล่านอะไรขนาดเนี้ย
อืม
ทำไมในระยะเวลาแค่40นาทีอะ นับคนได้ตั้ง150 160คนเลยวะ
อืม
ก็เลยสงสัยขึ้นมาเลยโทรไปถาม เจ้าเป้ครับเฮ้ยเป้ทำไมนับคนได้อะไรประมาณนี้ เป้ก็เลยบอกมาอ๋อพี่พอดีเหมือนจะมีกองถ่าย
ครับ
มาถ่ายเนี่ยเขาใส่ชุดทหารใส่แบบชุดทหารญี่ปุ่นนะอย่างเท่เลยพี่
อืม
คุณพลก็เลยกำชับไปครับว่าเฮ้ยเป้ เองอ่ะไม่ต้องไปนับถ้าเป็นกองถ่ายที่เขาเดินเข้ามาหรือว่าเป็นกรุ๊ปทัวร์ใหญ่ๆอ่ะนะไม่ต้องนับหรอกนับแค่ชาวบ้านหรือว่าเด็กนักเรียนนักศึกษาอย่างเงี้ยก็พอเอาคร่าวๆเป้ก็เลยบอกอ๋อโอเคครับโอเคผมน่าจะนับรวมเยอะเกินไป
อืม ครับ อืม ครับ
หลังจากนั้นครับผมผ่านมาจนแบบว่าวันที่27ก็คือวันสุดท้ายของการทำงาน
อืม
ฮะคุณเป้คุณพลเนี่ยก็กลับมานั่งรวบรวมอีกทีหนึ่ง ว่าไอ้เจ้าเอกสารตัวนี้มันเป็นยังไงบ้างอัปเดตกันพอมาดูครับช่วงของวันที่25กับ26เนี่ย
ครับ
มันเริ่มอีกแล้ว
อืม
มันเริ่มมีเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้วก็เลย ทีนี้ก็เลยแบบสงสัยว่าเฮ้ยหรือว่าเจ้าเป้มันมั่วเปล่าวะ
ครับ
มันไม่ได้ไปอยู่ที่ทำงานจริงๆหรือเปล่า ก็เลยโทรไปเพื่อที่จะกล่าวถาม
ครับ
เป้มันก็บอกว่าเนี่ยจริงๆพี่ผมนับได้แบบนี้จริงๆผมไม่ได้โกหกอะไรเลย
อืม อืม
ไม่เชื่อพี่วิดีโอคอลมาดูดิ
เออ
คุณพลก็เลยแบบเป็นวิธีที่ดี
ครับ
ก็เลยตัดสินใจครับวิดีโอคอลไปดู พอวิดีโอคอลไปดูเนี่ยผ่านไปสัก10นาทีมันก็เงียบครับคนก็เดินผ่านไปแค่แบบ4คน5คน
อืม อืม
อะไรแบบเนี้ย หลังจากนั้นคุณเป้คุณพลก็เลยบอกกับเป้ว่าเอางั้นไว้งี้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันพอดีพี่มีงาน
อืม ครับ
ในระหว่างนั้นเนี่ยคุณพลก็เลยคิดว่า เอ๊ะมันยังไงวะ
เออ
ทำไม ถึงตอนส่งมามันเป็นอย่างนี้แต่พอวิดีโอไปอย่างเงี้ยมันไม่มีอะไรอ่ะ
มัน ตอนที่เราดูผ่านวิดีโอคอลมันไม่มีอะไรมันไม่มีคน
ครับ มันไม่มีคนอ่ะ
เออ
ทำไงดีวะ
อ่า
ก็เลยแบบ เหมือนกับโทรปรึกษาเพื่อนๆนะเพื่อนๆก็
อืม
มันอาจจะนับมั่วอะไรอย่างนี้ ก็คุยกันไปคุยกันมาครับ
ครับ
ขออนุญาตนะครับ มันเยอะ <laughs> ครับผมหลังจากผ่านไปเนี่ย
อืม
ตอนที่ระหว่างที่คุณเป้กำลังคุณพลเนี่ยกำลังคิดทบทวนนะ
อืม
คุณต้นโทรกลับมา
ครับ
โทรมาหา เขาบอกว่า คุยกันเหมือนกับคุยสัพเพเหระกันไปเรื่อยๆแล้วเหมือนกับคุณต้นน่ะอยู่ดีๆก็พูดเรื่องผีขึ้นมา
อ่า อืม
เรื่องผีที่ไปเจอในมหาวิทยาลัยอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็
อืม
พูดขึ้นมาคำหนึ่ง
ครับ
จะเล่าอะไรให้ฟัง ไอ้เด็กที่เอาไปให้ทำงานอ่ะไอ้เป้อ่ะ
อ่า
เมื่อก่อนอ่ะ มันเกิดอุบัติเหตุมา
อ่า
โอ้มันเหมือนกับว่ามันสาหัสเลยมันตายไปประมาณ3
อ่า
นาที4 นาทีแล้วเขาปั๊มหัวใจมันขึ้นมา
ครับ อืม
อะไรแบบเนี้ยตอนนั้นอ่ะคุณพลก็คิดว่าเอ๊ะ มันเริ่มแปลกๆแล้วหรือว่ามันนับผีให้เราอะ
ครับ อืมอืม
อะไรแบบเนี้ยครับ ก็เลยแบบตัดสินใจตอนนั้นอ่ะกำลังคุยใช่ไหมครับก็เลยตัดสินใจโทรกลับไปหาเจ้าเป้อีกทีหนึ่ง
อืมอืม
ฮะพอโทรกลับไปหาเจ้าเป้เนี่ยนั่นเนี่ยผมเริ่มมั่วแล้ว
อืม
พอมีเอกสารขออภัยจริงๆครับ
ครับ
เขาก็เริ่มรู้สึกมั่นใจกับ
อืม
เหตุการณ์แปลกๆของเจ้าเป้
ครับ
ครับในระหว่างที่กำลังคิดวิเคราะห์อะไรอีกเนี่ย ผมวนกลับมาที่เดิมนะขออนุญาตนะครับ
อืม
คุณต้น ตอนที่เขาโทรมาครับ
ครับ
เขาพูดถึงเรื่องกองถ่าย
อืม
คือต้องย้อนกลับไปเมื่อช่วงสักวันที่25เนี่ย คุณพลเขาสอบถามกับคุณต้นว่า วันช่วง22 23 24เนี่ย
ครับ
มันมีเหตุมันมีกองถ่าย มีงานอะไรไหม
อืม
ให้ไปดูให้หน่อย
ครับ
ก็เนี่ยแหละครับคุณต้นก็เลยโทรกลับมาเล่าให้ฟัง
อืม
พล ไองานกองถ่ายอะไรของเองอ่ะ มันไม่มีนะ
อ่า
เองไปเอาข่าวมาจากไหน
เออ
คุณพลก็เลยนึกถึงไอ้ เอาละงานงอกละอันเนี้ยของแท้ละเป้น่าจะมีอะไรแปลกๆครับผมคือหลังจากที่คุยกับคุณต้นเสร็จ
อ่า
ก็คือคุยว่าคุยกับเป้ว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ไปหาที่นั่น
อืม
จะไปดูให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ก็เลยตัดสินใจครับขับรถไปพอไปถึงบ้านคุณต้นก็นั่งคุยกับคุณต้นสักพักหนึ่ง
ครับ
เป้ก็มานั่ง
อืม
อ๋อขออนุญาตครับมันผมเล่าข้ามไปนิดนึง
อืม อืม
ตอนที่เป้อะพูดถึงคนที่เดินพลุกพล่านนะครับเขาพูดถึงผู้ชายคนหนึ่ง
อืม อืม
ชุดขาวมาชอบมามองหน้าเขาเหมือนกับว่าจะเอาเรื่องเขาอะไรแบบนี้ครับอันนี้เขาพูดถึงแล้วมาครั้งเนี้ยเขากลับมาเขามานั่งข้างๆครับเหมือนกับว่าเขากลัวอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม อืม ครับ อืม
นั่งหันไปหันมาแล้วก็เล่าให้ฟังถึงเรื่อง ทหารพวกทหารญี่ปุ่นอะไรแบบเนี้ย
อืม
ให้กับคุณพลแล้วก็คุณต้นฟัง
ครับ
คุณพลกับคุณต้นก็เลยมองว่า มึงอาจจะเจอแบบผีที่แบบเป็นทหารเก่าหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วไอ้ที่เหลือมันก็เป็นพวกสัมภเวสีแหละ
อืม อืม
ไปทำบุญทำทานซะ
อืม
อะไรแบบนี้ครับแต่ว่าคุณเป้ยังมีอาการกลัวอยู่
ครับ
แล้วก็พูดถึงผู้ชายชุดขาวขึ้นมา
ครับ
ว่าไอ้ผู้ชายชุดขาวที่ชอบมา มองหน้าเขาเนี่ยตอนนั้นนะเขามีโอกาสขับรถอยู่แล้วไปเจอกันพอดี
อืม
เขาเลยลงไปถามจอดรถแล้วก็ลงไปถามผู้ชายชุดขาวคนนี้ว่า เออพี่พอดีพี่กับผมมารู้จักกันหรือเปล่า
อืม
ทำไมพี่มองหน้าผมแปลกๆมีอะไรไหมครับ
อืม
ผู้ชายชุดขาวก็เลยพูดขึ้นมาครับว่า ทำไมมึงไม่ช่วยกู
อืม
ทำไมมึงไม่มาช่วยกูทำไมมึงปล่อยกูไว้
ครับ อืม
คุณเป้ก็เลยบอกว่าให้ผมช่วยอะไร
อืม
พี่เป็นอะไรแล้วพี่จะให้ผมช่วยอะไรพี่บอกผมสิ ทีนี้เนี่ย ผู้ชายชุดขาวอยู่ดีๆก็นั่งลงไปร้องไห้ครับผมแล้วก็แบบพูดประมาณว่ามึงจำกูไม่ได้เหรอเป้
อืม อืม
ตอนนั้นแหละครับ มันมีลม พัดมาใส่ตอนกลุ่มที่เขานั่งคุยกันอยู่ฮะ
ครับ
มีลมพัดมาแล้วเป้ก็ทำท่าแบบเลิกลักแล้วก็อยู่ดีๆก็พูดว่าไม่ทันแล้วพี่
อ่า
ไม่ทันแล้ว
อ่า
และเขาก็ยังเล่าอีกนะครับว่าผู้ชายชุดขาวคนนี้คือใคร
ครับ
ปรากฏว่าผู้ชายชุดขาวคนนี้คือเพื่อนสนิทของคุณเป้เองครับ
อืม
เมื่อตอนที่เจอให้จำถึงให้นึกถึงตอนที่คุณต้นเล่าถึงอุบัติเหตุ
อืม ครับ
ในครั้งนั้นนะครับจริงๆแล้วอ่ะคุณเป้ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุคนเดียว
ครับ อ่า
แต่เกิดพร้อมกับเพื่อนเขา
อ่า
ที่ขับรถกันคนละคัน
อ่า
ครับผมแล้วก็แบบเหมือนกับว่าขี่กันมาแล้วก็ แหกโค้งตกน้ำไปแต่ว่าตัวคุณเป้เองอ่ะรอด
ครับ อ่า
แต่คุณกิต ผู้ชายชุดขาวอะครับ
อ่า
ตกน้ำไปแล้วก็หายไปพร้อมกับรถเลย
ครับ
และเหตุผลว่าทำไมถึงไม่มีใครตามหา
อืม
เพราะตอนนั้นคุณเป้อาการสาหัสจำอะไรไม่ค่อยได้
อ๋อ
ครับ
โอเค
และ
กระทบกระเทือน
ใช่ครับ
อ่า
และ ญาติของคุณกิตเองอ่ะไม่เหลือใครแล้วครับ
อ่า
คุณกิตเป็นตัวคนเดียว
ครับ
ที่เดินทางมาจากกรุงเทพเพื่อที่จะกลับมาบ้านคือบ้านอาจจะเป็นมรดกของคุณกิต ฮะและเผอิญว่าไปเจอกับเป้
อืม อืม
แล้วเป้อ่ะก็เข้าใจว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมถึงแบบขับรถเร็วๆแล้วก็มาหาเขาเข้าใจว่าจะมาปล้นก็เลยขี่รถหนี
อืม อืม
พอหนีเสร็จก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น
อืม
อันเนี้ยคือเรื่องที่คุณเป้เล่าให้ฟัง
ก็คือไม่มีญาติตอนที่เกิดอุบัติเหตุก็เลยไม่มีใครมาตามหา
ครับ ใช่ครับ
แล้วคนที่เกิดอุบัติเหตุร่วมด้วยก็ปรากฏว่ากระทบกระเทือนทางสมอง
ครับผม
ก็จำไม่ได้เป็นต้นเหตุของเรื่องนี้อ่า
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็เลยแบบว่าพอมันมาเจอเหตุการณ์แบบเนี้ย
อ่า อ่า
คุณต้นเขาก็เลยพูดประมาณประนีประนอมให้ว่าเฮ้ยเอางี้เป้เดี๋ยววันนี้มึงนอนบ้านกูก่อนมึงไม่ต้องกลัวเพราะว่าตอนนั้นน่ะเป้อาการกลัวมากเลยครับ
อ่า อ่า อ่า
บอกพี่ผมมันไม่ทันแล้วมันโกรธผมมากเลยพี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
หลังจากนั้นน่ะคุณต้นก็เลยแบบพาเข้าบ้านพาอะไรไปเสร็จสรรพครับ
ครับ
เหตุการณ์นั้นมันผ่านไปก็คุยกันเรื่องงานแหละครับว่าจะเอายังไงดีวะทีเนี้ย
อืม
ไองานนับคนเนี่ยสรุปแล้วไอ้เจ้าเป้มันนับผีนับวิญญาณมาให้ด้วย
เออ
เพราะว่าเขาอาจจะเกิดอุบัติเหตุมาแล้ว
มีเซนส์
มีเซนส์
เห็นผี
ใช่ครับ
เออ
ก็เลยอ่ะไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเรื่องงานเนี่ยค่อยเคลียร์กันไป
เออ
เวลาผ่านไปเป็นแบบเป็นปีๆครับ
อืม
คุณพล ได้รับข่าวร้าย
อ๋อ
ว่าคุณเป้เสียชีวิต คือคุณพลก็เลยถามว่าเฮ้ยแล้วน้องมันเป็นอะไรเสียวะต้น
เออ
มันโดนรถชน
เออ
โดนรถชนตายแบบคาที่เลยโค้งเดิมเลย
เออ โค้งที่เคยเกิดอุบัติเหตุเหรอเหรอ
ใช่ครับผม เป็นรถกระบะแบบวิ่งมาแบบสวนมาแบบหลุดโค้งมาชนเขาเสียชีวิตและที่สำคัญคือคุณตอนที่คุณต้นไปที่เกิดเหตุ
อืม อืม อืม
กู้ภัยเขาก็ถามใช่ไหมครับว่าเป็นญาติผู้เสียชีวิตหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คุณต้นก็เลยบอกอ๋อใช่ใช่มันเป็นญาติเองก็เลยมาดูอะไรอย่างงี้
อืม
กู้ภัยก็เลยถามอีกครับว่าอ้าวแล้วพี่อีกคนนึงอ่ะ
อืม
ก่อนหน้านี้หายไปไหนแล้ว
อ่า
ก็เลยถามว่าคนไหนครับ
อืม
ลักษณะเป็นยังไง
อืม
พี่กู้ภัยก็พูดมา รูปพรรณสันฐาน
อืม
ตรงกันกับคุณกิตที่เสียไปก่อนหน้านี้
หรอ
ครับผม
เหมือนกับเขามารับ
ใช่ครับ
อุ้ย
ก็คือเรื่องราวมันก็จบลงประมาณนี้ครับผม
เออ คำว่านับวิญญาณในที่นี้ก็คือหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุใหญ่มา
ครับ
ซึ่งไม่รู้ว่าตัวเองมีเซนส์
ครับ
ว่ามองเห็นผีถูกไหมก็ได้รับงานงานหนึ่งมาให้ไปนับจำนวนคนแหละ
ครับ ครับ ครับ
นะครับปรากฏว่านับ ส่งงานมาให้ มันเยอะจังวะ
เลขมันเกินเลขมันเยอะเกินไป
นับเท่าไหร่มันตัวมันก็เยอะเยอะเยอะไหนลองวิดีโอคอลดูสิไอตอนที่วิดีโอคอลอยู่มันก็มีอยู่ไม่กี่คนนี่หว่า
ครับ ครับ
แล้วทำไมตอนส่งตัวเลขมันเยอะจัง
ครับ
รู้ไปรู้มาอีกทีหนึ่งปรากฏว่าอ๋อเขาเห็นผี
ครับ
นะครับเพราะตัวเขาเองเคยเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
กับเพื่อนคนนี้เป็นเพื่อน
ใช่ครับ เป็นเพื่อนเพื่อนสนิทเลย
แต่ตอนที่เพื่อนคนนี้มาหาไม่รู้ว่าเพื่อนคนนี้มา
ครับ
ก็เห็นขี่มอเตอร์ไซค์ไล่มา
ครับ
ก็เลยคิดว่าจะมาปล้น
ครับ
ก็เลยพยายามขี่หนี
ครับ
เพื่อนคนนี้ก็ขี่ไล่ตามปรากฏว่าพอถึงโค้งนี้
ครับ ครับ
ทั้งคู่แหกโค้ง
ครับ
นะครับคุณกิต เสียชีวิตจมไปในน้ำไม่มีใครรู้
ครับ
คุณต้น
ครับ
นะครับ
อ่ะคุณพล
คุณพลนะครับ
ไม่ใช่คุณเป้คุณเป้ครับ
มั่วเนี่ย ชื่อมันเยอะนะ
<laughs> ชื่อมันเยอะครับคุณเป้
คุณเป้
ครับ
นะครับก็ประสบอุบัติเหตุ
ครับ
น่าจะศีรษะ กระแทก
ใช่ครับ
ได้รับการกระทบกระเทือนเลยลืมเหตุการณ์นั้น
ใช่ครับ
ไม่รู้ว่าตัวเองเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ยังไง
ใช่ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่าอ้าวคุณกิตสูญหายไป
ใช่ครับ
โดยที่ไม่มีใครรู้เพราะญาติก็ไม่มี
ใช่ครับ
นะครับจนกระทั่ง มารู้อีกทีหนึ่งคือประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
ครับ
คุณเป้โค้งเดิม
โค้งเดิม
โดนรถชน
ครับ
และที่สำคัญคือตอนที่คุณพลไป
ครับ
ปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถามเฮ้ยแล้วญาติอีกคนนึง
ครับ
ไปไหนแล้ววะ
ก็คือ
รู้อีกทีหนึ่งคือคุณกิตที่เสียไปแล้ว
ใช่ครับ
โอ้ซับซ้อนอยู่เหมือนกันนะในเรื่องเนี้ย
ซับซ้อนเรายากขิงขิงแบบ อยากหาความท้าทายให้ตัวเองไง
นะฮะลวนเลย
ครับ ขออภัยจริงๆครับ
ความท้าทายซะลวนเลย
<laughs> ถ้ามันขาดตกบกพร่องไปยังไงผมขออภัยด้วยนะครับผมแค่อยากผมอยากลองให้มัน
อ่า อ่า
up level
อ่า
อยาก up level
ก็ เรา เวลาเราน้อยไง ในการที่จะมานั่งประมวลผลอะไรพวกเนี้ย
ครับ
เพิ่งอ่านเพิ่ง
ไม่ครับผม3 วัน4 วันแล้วครับ
3 วัน 4 วัน
จริง
ลนไง อีหลอบเดิมไอ้ขิงเนี่ยพอมาถึงหน้าไม้แล้วลนทุกทีเลย
เหงื่อออก
เอาก็ถือว่าค่อยๆค่อยๆสะสมวิชาไปเรื่อยๆ
ครับ
เดี๋ยวก็เก่ง
ครับ
นะนั่นคือเรื่องจากเมลที่ส่งเข้ามาที่อีเมลของรายการที่ theghostradiothailand@gmail.com
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก